แผ่นดินเทียนสง แดนต้องห้ามหาวคู เจ้ามารสู่เจ้ากดขี่ข่มเหงผู้คนอีกทั้งทำชั่วมากมาย เคยคิดบ้างไหมว่าวันหนึ่งจะเป็นวันที่เจ้าจะตายและกลับไปยังผาวิญญาณ มารสู่เจ้าหลอกพี่สาวข้าทำร้ายนางจนตาย วันนี้ข้าจะฆ่าเจ้า ฉีกเจ้าเป็นชิ้นๆ ไล่ล่าเจ้ามา3 ปีในที่สุดก็ไม่มีที่ให้หนีแล้วสินะ ข้าจะแก้แค้นให้เล่าศิษย์ผู้น่าสงสารนี้เอง มารสู่ เจ้าตกต่ำถึงเพียงนี้เชียวหรือ เสียใจหรือเปล่า ซีเมิงตี้ แดนศักดิ์สิทธิ์ไท่ซูเจ้าปรมาจารย์ยอดเขาหยุนเซีย เสียใจเหรอ ข้าซูเซี่ยวฝึกตนมาไม่ถึง100 ปีต่อสู้มาทั้งชีวิต ในบรรดารุ่นเดียวกันนอกจากข้าแล้วใครจะกล้าบอกว่าตนไม่เคยพ่ายแพ้ผู้ใดอีก ถึงข้าจะเสียใจแต่ไม่เคยเสียดายเวลา หากให้เวลาข้าอีก1,000 ปีใต้หล้านี้จะไม่มีใครกล้าทัดทาน ในเมื่อเจ้าไม่ยอมกลับใจ อย่าหาว่าเราใจร้ายก็แล้วกัน ลุยเลย จัดการมันซะ แย่ละสิ เจ้ามารนี้ใช้วิธีย้อนกลับ หยุดมันให้ได้ ธรรมสวรรค์ สามโอรสแห่งใต้หล้า เพื่อทำลายอมตะแม้จักรพรรดิจะเสียดายแต่ข้าไม่ ในที่สุดก็พ่ายแพ้ มารสู่ทำลายตัวเองไปแล้ว เอ๋ ถ้ามันไปฆ่าพวกป่าเถื่อนในกำแพงเทียนหยวนคงได้เป็นแม่ทัพจอมโหดของมนุษย์ไปแล้ว เสียดาย น่าสงสารเสียจริง คิดจริงๆหรือว่ามารสู่อย่างเราจะตายทั้งแบบนี้ แดนศักดิ์สิทธิ์ไท่ซูมียอดเขาแห่งจิตวิญญาณ18แห่งปรมาจารย์3คนของเทียนสิง หยุนเซีย เทียนเจี้ยน ล้วนเป็นผู้แข็งแกร่งทัดเทียมเทพ เจ้าปรมาจารย์อีก14ยอดเขาที่เหลือเป็นผู้แข็งแกร่งเป็นรองเทพ ผ่านไป1 เดือนยอดเขาหยุนเซีย ตำหนักส่วนตัวของศิษย์ ฮึ่มข้ามารสู่กลับมาอีกครั้งแล้ว ยังไงซะซูเซี่ยวก็ยังเป็นศิษย์ของสำนักก่อนจะเดินทางข้ามเวลา เพื่อให้ได้คืนชีพในวันนี้เราเตรียมวิธีย้อนกลับไว้แล้ว 3,700 วิธี กับวิธีฟื้นคืนชีพอีก 1,201 วิธี อุตส่าห์เตรียมการรอบคอบขนาดนี้แล้ว จะไปตายง่ายๆได้ยังไงเล่า ที่นี่มันแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่ซู ดูเหมือนว่าเรากลับมาที่นี่ต้องมีอะไรสัมพันธ์กัน ตรวจพบโฮสต์ฟื้นคืนชีพ ฟังก์ชันระบบมีการเปลี่ยนแปลง กรุณาเลือก1ตัวเลือกจาก2ข้อนี้ สตาร์แห่งวายร้ายตราบใดที่ทำความชั่วต่อไปสามารถรับรางวัลจากระบบ ถ้าฝึกเป็นวายร้ายเมื่อตายไปแล้วครั้งหนึ่งและได้เรียนรู้จากความเจ็บปวดจึงตัดสินใจแอบฝึกให้แข็งแกร่งขึ้นก่อนจะทำความชั่ว ชีวิตก่อนเลือกสตาร์แห่งวายร้ายทำความชั่วมานับไม่ถ้วน ไอ้เจ๋งมันก็เจ๋งอยู่หรอก แต่วันที่โดนทุกคนลุมทิ้งเหมือนหนูบนถนนนี่เป็นอะไรที่อึดอัดใจจริงๆ เพราะงั้นคราวนี้ลองมาเปลี่ยนดูหน่อยก็แล้วกัน ฮ่าฮ่าฮ่าซ่อนความแข็งแกร่งไว้จากนั้นค่อยทำลายใต้หล้าก็น่าสนุกดีไม่ใช่เหรอ แล้วถ้าแฝงตัวเป็นบุตรแห่งแดนศักดิ์สิทธิ์จากนั้นก็ ขอเลือกเปลี่ยนเป็นฝึกวายร้าย ดิ่ง เลือกแล้ว กำลังอัปโหลด โหลดสำเร็จ ระบบเปิดหน้าต่างสถานะ ดูหน่อยสิว่าคราวนี้เราสวมบทเป็นใคร ศิษย์สายตรงของยอดเขาหยุนเซีย คุณสมบัติระดับธรรมดา มีระดับโชคดีขั้นเลวร้าย ใช้ชีวิตยังไงให้ไม่ต่างจากไก่ฟาง เจ้าของร่างคนก่อนทำอะไรก่อนเราจะได้ร่างนี้กันนะ10 วันก่อนซูเซียวเป็นศิษย์สายตรงของยอดเขาหยุนเซีย เพราะหึงหวงผู้หญิงชีวิตจึงแขวนอยู่บนเส้นด้าย ในช่วงชี้ชะตาซูเซียวก็พ่ายแพ้ในทีเดียวโดนสลายฐานพลังได้รับความอัปยศเป็นอย่างมาก เป็นคนที่น่าสงสารสะจริง เฮ้ เห็นแก่ตัวตนนี้ของเจ้าจากนี้ศัตรูของเจ้าก็คือศัตรูของข้ามาดูกันดีกว่าว่าข้า จะฝึกร่างนี้ให้ไร้พ่ายได้ยังไง ผ่านไปครึ่งชั่วยาม ร่างนี้ปวกเปียกเกินไป ขาดทั้งคุณสมบัติแถมบาดเจ็บหนักอีก แต่ดีนะที่เรายังมีวิธี ยอดเขาหยุนเซีย พวกเจ้าได้ยินหรือเปล่า ปรมาจารย์ที่ไล่ฆ่ามารสู่กลับสำนักมาตั้งแต่3 วันก่อนแล้ว อ้าว มารสู่โดนฆ่าแล้วเหรอ เฮ้อเฮ้อ มารสู่ที่ได้ชื่อว่าไม่เคยพ่ายแพ้ผู้ใดในบรรดารุ่นเดียวกันนั่นนะ ก็แค่ระดับ รองเทพเอง จะรอจากระดับทัดเทียมเทพทั้ง10ได้ไง โดนฆ่าไปสักก็ดี เจ้ามารนั่นนะ ข้ารอให้ลงโทษตั้งนานแล้ว พวกแกต้องคาดไม่ถึงแน่ว่านอกจากข้าจะไม่ตายแล้วยังเข้าร่วมกับพวกแกด้วย เอาชนะไม่ได้ก็เข้าร่วมไปเลยสิ เอ๊ะล้อเล่นนะ ศิษย์น้องซูเซียว อาการของศิษย์น้องดีขึ้นแล้วเหรอ ฮึม ไม่ร้ายแรงแล้ว เฮ้ศิษย์น้องซูเซียวเหมือนจะชื่อเดียวกับมารสูนั่นเลยนะ หรือว่าเจ้านั่นกับมารสูจะมีความลับที่ไม่มีใครรู้ งั้นเจ้าก็คิดมากไปจริงๆนั่นแหละ นั้นเจ้าต้องได้พรสวรรค์การฝึกของมารสูสักครึ่งหนึ่งบ้างสิ แล้วไงถึงโดนยกเลิกฐานพลังได้ล่ะ นั่นสินะ อาจารย์ศิษย์มีเรื่องมาขอให้ช่วย ซูเซียว10 วันก่อนเจ้าเพิ่งเจ็บหนักมาจากการต่อสู้ มาหาข้าวันนี้จะให้ข้าเป็นอาจารย์เพื่อต่อเส้นทางการฝึกให้เจ้างั้นเหรอ ขอร้องละอาจารย์ ฐานการฝึกเจ้าต่ำมากแต่เจ้ายังกล้าไปสู้โดนคนอื่นทำร้ายก็สมควร ข้าช่วยอะไรเจ้าไม่ได้เจ้ากลับไปเถอะ อาจารย์ที่ฐานการฝึกของข้าต่ำท่านเองก็รู้เหตุผลดีไม่ใช่เหรอ ถ้าไม่มีทรัพยากรมาฝึกแล้วข้าจะแข็งแกร่งได้ไง ท่านเอาทรัพยากรการฝึกไปให้ศิษย์น้อง2 3 4 5หมดท่านยังไม่บอกข้าเลย แล้วข้าจะแข็งแกร่งได้ยังไง บังอาจ คุณสมบัติของเจ้าไม่มีอะไร โดดเด่นและก็ไม่ขยันฝึกตอนนี้เจ้ากลับมาโทษข้าได้งั้นเหรอ ช่างไม่รู้อะไรเลย เฮ้อ ที่ท่านไม่ให้ทรัพยากรข้าเพราะข้าซื่อสกุลเดียวกับมารสู่หรอกเหรอ ถ้าเป็นแบบนั้นมันไม่ไร้สาระเกินไปหน่อยหรือที่มาลงกับข้าแบบนี้ ข้าไม่ได้มาลงกับเจ้า เจ้ากลับไปก่อนไว้ข้าหาสมบัติสวรรค์ที่สามารถรักษาอาการบาดเจ็บเจ้าได้ ข้าจะหาทางให้เจ้าได้ฝึกฝนต่อเอง ไม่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  อาจารย์ท่านต้องช่วยข้าเดี๋ยวนี้เลย ทำไมเจ้าพูดแบบนั้น เห็นว่าท่านเป็นถึงกายหอมแห่งสวรรค์ ถ้าได้ฝึกกับท่านสองคนนอกจากข้าจะได้ฟื้นฟูพลังทั้งหมดยังเพิ่มคุณสมบัติการฝึกได้ด้วย เจ้าพูดอะไรของเจ้า ศิษย์แค่จะบอกว่าให้อาจารย์ฝึกตัวต่อตัวกับข้าไง เจ้าศิษย์บ้ารนหาที่ตายนักนะ เจ้ากล้าทำเรื่องบัดสีกับข้าถึงที่เลยเหรอ วันนี้ข้าจะหักกระดูกเจ้าและขับไล่ออกจากสำนัก เป็นไปได้ไง นี่เราใช้พลังทัดเทียนเทพของเราไม่ได้งั้นหรือ อาจารย์ขอร้องละ เจ้าศิษย์บ้าจะทำอะไรข้า ได้โปรดสั่งสอนศิษย์ให้รู้ความด้วย